สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกฟักทอง กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฟักทองเป็นพืช ที่เป็นตระกูลของ ประเภทแตง ถั่วนะครับ เป็นพืชเถา เป็นพืชเลื้อยนะครับ เป็นพืชที่น่าปลูกมาก ปลูกไว้ ในครัวเรือน ปลูกไว้ในบริเวณทุ่งนา ตามคันนาตามจอมปลวก ก็ได้นะครับ อายุของการเก็บเกี่ยวของเขา จะอยู่ที่ ระยะเวลาเริ่มจากการ เอาเมล็ดลงหลุมนะครับอยู่ที่ประมาณ70วัน ถึง ระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะครับภายใน70วันเนี่ย การดูแลรักษาก็จะเป็นประเภทที่ต้องการไนโตรเจนสูงนะครับ การปลูกควรจะรองพื้นด้วย ขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่จะมีไนโตรเจนสูงมาก ก่อนที่ทำการปลูกก็ควรที่จะตากแดดนะครับไถแล้วก็ปั่นตากแดดไว้ สัก1อาทิตย์นะครับ เพื่อที่จะเป็นการฆ่าเชื้อ เพราะว่า เวลาเราปลูกขึ้นมาเสร็จเวลา เขามีลูกขึ้นมาแล้วเรา ผสมไม่ติด แล้วดันมาเกิดโรคในช่วงเวลาที่เราปลูก มันจะไม่คุ้มกันนะครับ แต่วันนี้ในสาระที่ผมจะมา บอกเพื่อนวันนี้คือ วิธีการผสมนะครับ ผสมดอกเกสรของฟักทองนะครับ ควรจะผสมในช่วงไหน ดอกฟักทองนะครับ จะเริ่มบาน ดอกแตกออกในช่วงที่ เริ่มมีแสงนะครับ ก่อนที่จะทำการบานออกเขาจะเป็นพุ่มก่อน เป็นพุ่มพอสัก ประมาณเลยเที่ยงคืนสักตีหนึ่งตีสองเนี่ย เขาจะเริ่ม แตกดอกออกมานะครับ เวลานั้น เราสามารถมาผสม เอาดอกตัวเกสรตัวผู้มาผสมกับดอกเกสรตัวเมียได้นะครับ ดอกเกสรตัวผู้จะเป็นดอกที่ ไม่มีปุ่ม ตรงกลางตรงขั้วดอกนะครับจะไม่มีปุ่ม เหมือนกับ เขาจะติดลูกนะครับจะไม่มีเขาจะมีเฉพาะดอกนะครับ ดอกเกสรตัวเมีย จะมี ผลติดมาด้วย วิธีการผสม บางสวนนะครับสวนที่เป็นสวนใหญ่ๆเขาอาจจะใช้ เป็นสารเคมีนะครับเป็นตัวผสมเทียมมาช่วยในการฉีดพ่น เป็นฮอร์โมนผสมเทียมช่วยในการฉีดพ่น อันนั้นก็ง่ายนะครับ แต่วันนี้เราจะทำ วิธีการผสมให้ดู ในรูปแบบของการที่ เราผสมเองกับมือนะครับเป็นยังไง ไปดูกัน ดอกเกสรตัวผู้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะไม่มีตุ่ม ผลตรงนี้นะครับ จะมีเพียงแค่นี้ ส่วนดอกตัวเมียจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีปุ่มอย่างนี้นะครับเนี่ย แบบนี้นะครับเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือชุดที่ผมผสมติดไปแล้วนะ ลูกใหญ่มากนะครับใหญ่เท่ากระทะเลยเนี่ย ใหญ่มาก มาเริ่มทำการผสมได้เลยนะครับ เราจะเด็ดเกสรตัวผู้นะครับ โดยในเกสรตัวผู้ตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถผสมได้ 3-4 ดอกของเกสรตัวเมียนะครับ เด็ดมาเสร็จแล้วก็ทำตามนี้นะ เนี่ยเกสร และอันนี้ก็เป็นเกสรตัวเมียนะครับ เป็นช่อตัวเมียผมทำการมัดไว้นะครับเพราะว่า เราคำนวณระยะเวลาได้แล้วเราจะรู้ว่ามันจะออกตอนไหนนะครับผมมัดไว้ เพื่อที่จะทำการ มาผสมกันให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ นี่เป็นเกสรตัวเมียนะครับเนี่ย เราก็นำเกสรตัวผู้นะครับ มาผสมเงี้ยนะ ยิ่งผสม หนาแน่นเท่าไหร่โอกาสติดนะครับ โอกาสติดลูก แล้วก็โอกาสเพิ่มความใหญ่ของเขาก็จะมีมากขึ้นนะครับ ถ้าอยากให้มันใหญ่ก็ ใส่ไปดอกละคู่เลยครับ ดอกละดอกเลย เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียดอกละดอกเลย แบบนี้นะครับ แล้วทำการ หยิกไว้ แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้สัก10 วัน มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็จะใหญ่แบบนี้นะ ใหญ่มากเลยนะดูมือฮีโร่ มือฮีโร่ใหญ่มากเลยนะ ดูความใหญ่ของเขาใหญ่มากนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็จะได้ฟักทองที่มันลูกใหญ่ ทางที่ดีควรเก็บไว้1ลูกต่อ1ต้นนะครับถ้าต้องการความใหญ่นะ1ลูกต่อ1ต้นก็จะได้ลูกใหญ่มาก โอเคนะครับวันนี้ก็ฮีโร่ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการ ปลูกฟักทองกันเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ให้ความรู้ ใน ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย เกี่ยวกับ การดูแลรักษาอะไรทั้งหลายอย่างนะครับ มันจะยืดเยื้อสำหรับเวลาเนาะวันนี้ก็มากับคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าใครสงสัย ส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามฮีโร่ได้นะครับ ว่า วิธีการดูแลรักษายังไงบ้าง ทำให้ฟักทองใหญ่ทำยังไงนะครับ มีเพลี้ยมีแมลงลงทำยังไงนะครับ แต่สวนที่ผมทำตอนนี้คือ ปลอดสารเคมี 100% นะครับ ปลูกแบบปลอดสารเคมี 100% ไม่ใช่ว่ามันจะสวยแบบนี้ตลอดนะครับ มันก็จะมีบางต้นที่มันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เราก็ต้องทำใจเพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสารเคมีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ฮีโร่ก็มาแนะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆสำหรับ การปลูกฟักทองให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่วิดีโอก็กดแชร์ไปนะครับ วันนี้ bye bye ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วงเวลาในการผสมเทียมผมบอกไปแล้วเนาะ ห้ามเกิน7 โมงเช้านะครับ ห้ามเกินเลย เพราะว่าถ้าแดดออกมานี่ มันจะ ส่งผลให้เกสรฟักทองเหี่ยวนะครับ ผสมไม่ติดนะครับ โอเค นั่นแหละ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย